สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม คายากอีหลีพี่น้อง คายากตากปลา ไปเอาปลา ไปคัดปลาพี่น้อง ก็เลยบ่มีเวลาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยกับครอบครัวตาหน่อย บ่มีเวลาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มื้อวานกับเมิดมื้อไปคัดปลากับแพรวาครับผม ปลาช่อนเด้อครับผม ปลาช่อน ปลาดุก ปลาช่อนตากแห้ง ตัวพอดีกินครับผม ตัวใหญ่หลายบ่แซ่บครับผม เอาพอดีพอดีนี่ครับผม ตัวขนาดนี้พอดีครับ ปลาดุกทอดกรอบๆ ทอดแซ่บๆ ครับผม นี่ปลาดุก ปลาดุก แซ่บครับปลาดุกนะ ยาวครับผม ส่วนทางนี้กะพูน ส่วนทางนี้สิเป็นปลาขาวครับผม ปลาขาวตากแดดเด้อพี่น้องเด้อ ปลาขาวแห้งทอดกรอบๆ กินได้หมดก้าง กินได้หมดก้างครับผม กินได้หมดตัว ตากปลากับปลาหมดมื้อแหละพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้พี่น้องเนาะ เรื่องราคา ปลาข่อตากแดดกับปลาดุก จักบาทแพรวา
ปลาข่อปลาดุก 300 เออ 450 สวัสดีจ้าพี่น้อง ปลาข่อปลาดุก 450 จ้าพี่น้อง ปลาขาว 350 จ้า พี่น้องสนใจก็แอดเข้ามาเด้อจ้า แต่ว่าคิวยาวนิดนึงช่วงนี้จ้า
ส่วนปลาเนื้ออ่อนหรือปลา เขาเจ้าว่า บ้านเฮาเอิ้นปลาเสี่ยมแม่นบ่
เอิ้น แต่ว่าข่อยขอเอิ้นปลาเสี่ยมละเด้อจ้าพี่น้อง แบบมันชื่อปลาอีหยังข่อยก็บ่ฮู้ดอก แต่ว่าข่อยขอเอิ้นปลาเสี่ยมละจ้า
ปลาเสี่ยม ปลาปีกนกกันละ ตามที่พี่น้อง
เอิ้นหลายๆ ชื่อหลาย เดี๋ยวมันสิหลง เอิ้น
ปลาเนื้ออ่อนนั่นละ
เพราะว่าถ้าสั่งเข้ามาว่าปลานั่นปลานี่ แพรก็บ่ฮู้จักเด้อจ้าพี่น้อง แพรขอเอิ้น ผู้ใดที่สั่งเข้ามาก็ขอเอิ้นปลาเนื้ออ่อนเด้อจ้ะ
เนาะ
จ้ะ แพรจังสิบ่หลง หาลางคนก็ว่าปลานั่นปลานี่ แพรก็บ่ฮู้จักจ้ะ อัน มันก็ปลาเดียวกันเพิ่นว่า จ้า มันก็ปลาเดียวกันแล้ว แต่ว่าให้เฮาเอิ้นชื่อเดียวมาโลดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แพเอิ้นปลาเนื้ออ่อนเด้อจ้ะ
แพรว่าขายเป็นถุง ถุงละ
ถุงละ 150
ครับผม จ้า ถุงหนึ่งก็ประมาณจัก
2 ขีดน้อยๆ
เออ 2 ขีดน้อยๆ ครับผม
มันบ่ได้กำไรหลายแหมจ้ะพี่น้อง
มันแพงครับผม
มันแพง แต่แพไปรับมาก็แพงแล้วจ้ะ
ทอดแซ่บมัน
แต่ว่ารับรองความแซ่บ มีพี่คนหนึ่ง ลาวอยู่กรุงเทพฯ ลาวสั่งไป ของลาวฮอดแล้ว ลาวทอดให้คนซิม เพิ่นว่าแซ่บ เพิ่นกลับมาสั่งอีก
อันนี้แผงนี้ตาหน่อยต่อออกมาอีกพี่น้อง
สั่งอีก แต่เราก็ต้องรอคิวอีกแล้วว่าได้
ต่อยาวเลย
ผู้ใดเคยซิม ผู้ใดได้กินแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาแหน่เด้อจ้า ว่าเป็นจั่งใด
ตากปลาขาวอย่างเดียวครับ มื้อวานไปถ่าปลามืดมื้อพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเลย มากับเมียแอแหละ นี่ก็ป้านวลก็ได้เก็บปลาให้
ป้านวลกับน้องแบน
ป้านวลกับน้องแบนมาเฝ้าบ้าน มาเฝ้าปลาให้ มากลับปลากลับหยังให้ ก็เลย กลับมาค่ำ มาเอาเน่ๆ ให้พร้อมป้านวล
ทั้งเอาเน่ๆ ทั้งมาเบิ่งปลาให้ นี่แหละจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮาคิดที่สิเฮ็ดอิหยังจักอย่างมันก็ยุ่งยากเนาะจ้ะ
มันบ่ได้ยุ่งยากดอก แต่ว่าเฮาไปรอปลารอนั่นแหม
มันเลย
ถ้าบ่ไปรอเอาคนอื่น
เขาก็ คนอื่นเขาก็มาจอบคือกัน
คนอื่นเขาเจ้าก็มา เฮาต้องไปจองเอา
ขนาดจองเอายัง
คันซั้นมันบ่ทัน
ขนาดเมื่อวานนี่จองยังได้ตั้งว่าค่ำ
เฮาต้องไปคัดไปนั่นเอาพี่น้อง
เฮาต้องคัดเอาเด้อเนาะพ่อ เพราะว่าถ้าเฮาเอามาลวกๆ ลวกๆ มันบ่ได้นะจ๊ะ
มันบ่งาม
มันบ่งาม
คัดเอาแผงนั่น แผงนั่น แผงนั่น
เพิ่นสิตากไว้เป็นแผงเป็นแผง เฮาก็ไปคัดเอา แผงใดมีตัวใหญ่ๆ เฮาก็บ่เอาเด้อพี่น้อง
ว่าตัวงามบ่
แม่น เพราะว่าถ้าตัวใหญ่มันนั่น มันมาตากแล้วมันบ่แห้ง บ่แห้งง่ายแหมจ้ะ มันก็สิส่งไปให้พี่น้องยาก
ตอนนี้แพรว่ามีสินค้าอีหยังเนี่ย
ตอนนี้แพรขายแต่ปลาเด้อพี่น้อง
ไส้กรอกกับแหนมแพรว่า
งดไว้ก่อนจ้ะ
งดไว้ก่อนแพรว่าอยากขายของแห้งก่อนนะ
เพราะว่า
จ้ะ ช่วงนี้
เพราะว่าส่งไปแล้วมัน
มันหลายมื้อ
มันหลายมื้อ
บางทีมัน 2-3 มื้อพุ้นเนาะ
จ้า พวก
3-4 มื้อ
พวกส้มพวกหยังคือกันจ้ะ แพรงดไว้ก่อนเด้อจ้ะ
ให้สถานการณ์มันดีขึ้นก่อนแพรว่าก็เลยปรับเปลี่ยน
จ้ะ มาขายปลา
มาขายปลาแห้ง ให้มัน
เอาปลาก่อน
เออ
แต่ถ้าผู้ใดอยากได้อีหลี
ถ้าอยู่แถวภาคอีสาน
ภาคอีสาน หรือว่าพื้นที่ที่แพรเบิ่งรหัสไปรษณีย์แล้วมันส่งได้ แพรก็สิส่งให้เด้อจ้ะ
อยู่พื้นที่ภาคอีสานสามารถสั่งไส้กรอก สั่งอันนี้ สั่งปลาส้ม สั่งอันนี้ก็ได้คือกัน พี่น้อง
แต่ว่ามีอุบลส่งบ่ได้เด้อจ้ะ
เออ อุบล
ในเมืองส่งบ่ได้ อุบล
เพราะว่า
เพิ่นก็บ่รู้ มันเป็นพื้นที่
ภาคอีสาน ภาคอีสานมันก็สิบ่ มื้อหนึ่งบ่เกินสองมื้อเนาะ
แม่น
ถ้าภาคเดียวกันเนาะ แต่ว่าถ้าภาคอื่นก็
ภาคอื่นแพยังบ่รับส่งเด้อจ้ะ ให้มันดีขึ้นก่อน
ก็ประมาณสองมื้อ สองมื้อ สามมื้อนี่ละ
ให้มันดีขึ้นก่อนเนาะพี่น้อง
แต่ว่าแพรว่าสิเน้นไปทาง
ปลาแห้ง
ปลาแห้งก่อนช่วงนี้
เพราะว่าออเดอร์หลายคักช่วงนี้ ออเดอร์หลายคัก เป็น 40 50 เจ้าแล้ว แพก็สิเอาให้ทันเพิ่นก่อน
ถึงมันสบายใจทั้งคนสั่งแล้วก็
เพราะว่าเฮาส่งไปเฮาก็บ่ต้องกังวลว่าของเฮาสิบูดสิเสียสิเน่าแหมจ้ะพี่น้อง
เพราะว่ามันแห้งเนาะ
มันแห้งแล้ว
อันนี้เดี๋ยวแดดก็มาเด้อพี่น้อง ตอนนี้ตากไว้ก่อน
จักหน่อยแดด
แดดก็มา
ปลาขาวมันตากคราวเดียวจ้ะ
อันนี้ก็สิตากอีกจักสองแดดพู้นเด้อพี่น้อง
ตากจนมัน
ปลา 10 โลตากได้ประมาณ
น้อยเดียว
บ่ถึง 5 โล
พี่น้องคนใดที่สั่งเข้ามาแล้ว อย่าเพิ่งเร่งแพเด้อจ้ะ ถ้าสมมุติว่าพี่น้องว่ารอบ่ได้ พี่รอบ่ไหวดอกสิ พี่บอกแพเลยเด้อจ้ะ แชทบอกแพเลย แพสิโอนเงินคืนให้จ้ะ
เพราะว่า
เพราะว่าแพต้องใช้เวลาแหม
ใช้เวลาแล้วก็ตามคิวพร้อม
แม่น ตามคิว แล้วบัดนี้คันมันเร่งแพ คันมัน
ปลาก็บ่ได้
มันเร่งบ่ได้แหมจ้ะพี่น้อง แพก็เฮ็ดเต็มที่อยู่เด้อจ้ะ แพเฮ็ดเต็มที่อยู่จ้ะพี่น้อง แพก็อยากให้ได้เบิดซุคนล่ะ แต่ว่ามันต้องตามคิวจ้ะ อย่าเพิ่งเร่งแพเด้อ แพให้เบิดซุคนล่ะจ้ะพี่น้อง ให้เบิดซุคน บ่ แฮ่งอยากขาย ปลาดุกปลาค่อ 450 เด้อจ้า ปลาขาว 350 จ้า ปลาเสียม ปลาเนื้ออ่อน ถุงละ 150 บาทเด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็จองคิวไว้ได้จ้า จองคิวใน ณ ที่นี้ก็หมายถึงว่าโอนเงินมาจองไว้เด้อจ้า บ่แม่นว่าจองแล้วเงียบไป อันนั้นแพก็บ่ได้ส่งให้เด้อจ้า แล้วแชทมามื้อรุ่นว่า อ้าว พี่จองแล้วทำไมไม่เห็นส่งให้พี่ มันจองแบบ บ่แม่นจองแบบนั้นเด้อจ้า บ่แม่นจองแต่ปากเปล่าเด้อจ้า จองเพราะว่าคนเพิ่นโอนเงินมากะ เพิ่นโอนมาไว้แล้ว เพิ่นโอนมา
เฮาจัดคิวไว้เพิ่น
แม่น แพก็เขียนคิวไว้ ผู้ใดโอนมา สมมุติว่าโอนมามื้อนี้ แพก็เขียนคิวไว้ให้ว่าได้คิวเท่าใด เพราะว่าตอนนี้
ตามลำดับ
จ้า ตามลำดับแล้วจ้ะ เพราะว่าตอนนี้คิวปลาแพนะ 40 กว่าคิวพุ้นจ้ะ มื้อนี้แพรก็สิทยอยส่งอีก แพรก็สิส่งซุมื้อละส่งเรื่อยๆ แต่ว่าแพรขอเน้นพวกของแห้งเด้อจ้ะ ของสดแพรงดก่อนจ้า แพรก็ผู้ใดที่สั่งของสดเข้ามา แพรก็ยังส่งให้อยู่ อันที่ว่าเนี่ย
ภาคอีสาน
ที่ว่าของรอบเนี่ย ภาคอีสานส่งอยู่จ้า
ก็เขาเจ้าอยากได้ปลาส้ม
จ้า ปลาส้มแพรก็ส่ง
แถวภาคอีสาน แถวพื้น บ่แม่นพื้นที่สีแดงแหมพี่น้อง ก็ส่งอยู่ แจ่วก็ส่ง ผู้ใดอยากได้แจ่วปลาร้าสับแซ่บ
ๆ แจ่วส่งตลอด
นี่ ตัวต่อมาแล้ว หน่วยพิทักษ์แมลงวัน
ของแพรบ่ค่อยมีแมงวันเลย
บ่ค่อยมีแมงวันนอกทุ่งพี่น้อง อ่ะ โอเค พี่น้อง ตาหน่อยไปก่อนครับผม ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ พี่น้องค่ะ คุณวาน ทำไมไม่ใส่คอนโด คอนโดป่านนี้มันบ่เบิดดอกจ้ะ ถ้าใส่คอนโด คอนโดน้อยนั่น พี่น้องเห็นปะ
อ๋อ คอนโดนั่น
ทำไมไม่ใส่คอนโด มันจะได้ไม่มีแมลง มันคอนโดจำนั่นมันต้องซื้อเป็นร้อยๆ อันเป็นจากกัน เฮาก็ตากไว้ ตากแล้วเฮาก็มากลับ
อ่ะ ไปก่อนพี่น้อง ให้แพรวาตากก่อนครับ จ้ะ สวัสดีครับ